จากเนื้อหาในบทนี้ เรามาสรุปหัวข้อที่ผู้เรียนน่าจะจับประเด็นได้กันหน่อยดีกว่านะคะ การจัดทำงบแสดงฐานะการเงินนี้จะช่วยให้เห็นภาพรวมของสถานะการเงินทั้งในแง่ของการมีทรัพย์สินและการมีหนี้สิน ซึ่งสามารถใช้ในการวางแผนการเงินในอนาคตได้ สมการทางการเงินที่สำคัญในการจัดทำงบแสดงฐานะการเงินคือ สินทรัพย์เท่ากับหนี้สิน บวกส่วนของเจ้าของ โดยที่สินทรัพย์ assets คือทรัพย์สินที่บุคคลเป็นเจ้าของเช่นบ้าน รถยนต์ เงินออมหรือการลงทุนต่างๆ ส่วนหนี้สิน liabilities คือจำนวนเงินที่บุคคลต้องชำระในอนาคต เช่นหนี้สินจากการกู้ยืม หนี้จากบัตรเครดิต หรือหนี้บ้านเป็นต้น ส่วนของเจ้าของ Owner's Equity คือมูลค่าของทรัพย์สินที่เหลือหลังจากหักหนี้สินออกไปแล้ว ซึ่งสะท้อนถึงความมั่นคงทางการเงินของบุคคลนั้น 2. การจัดทำงบแสดงฐานะการเงินส่วนบุคคล การจัดทำงบแสดงฐานะการเงินส่วนบุคคลเริ่มจากการจัดรายการสินทรัพย์และหนี้สินที่มีอยู่โดยการรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งในด้านการเงินส่วนตัวและการลงทุนต่างๆ การจัดทำงบการเงินนี้จะช่วยให้บุคคลสามารถประเมินสถานะการเงินของตนเองได้อย่างถูกต้อง และช่วยให้สามารถตัดสินใจทางการเงินได้ดีขึ้นในอนาคต 2.1 สินทรัพย์ Assets สินทรัพย์ที่บุคคลเป็นเจ้าของสามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักๆ ได้แก่ สินทรัพย์หมุนเวียน Current Assets เป็นทรัพย์สินที่สามารถแปลงเป็นเงินสดได้ภายในระยะเวลา 1 ปี เช่นเงินสดในมือ เงินฝากธนาคาร หรือการลงทุนที่สามารถขายได้ในระยะสั้น สินทรัพย์ไม่หมุนเวียน Non Current Assets เป็นทรัพย์สินที่มีอายุการใช้งานยาวนานกว่า 1 ปี เช่นบ้าน ที่ดิน อุปกรณ์ หรือการลงทุนระยะยาว การคำนวณมูลค่าของสินทรัพย์ที่มีอยู่ต้องพิจารณาจากมูลค่าตลาดปัจจุบัน ซึ่งอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับสถานการณ์เศรษฐกิจและความต้องการของตลาด 2.2 หนี้สิน Liabilities หนี้สินเป็นจำนวนเงินที่บุคคลต้องชำระให้กับผู้อื่นในอนาคตหนี้สินสามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ได้แก่ หนี้สินหมุนเวียน Current Liability เป็นหนี้สินที่ต้องชำระภายใน 1 ปี เช่นหนี้สินจากบัตรเครดิต หนี้สินจากการกู้ยืมระยะสั้น หนี้สินไม่หมุนเวียน Non Current Liability เป็นหนี้สินที่ต้องชำระภายในระยะเวลาที่เกินกว่า 1 ปี เช่นหนี้สินจากการกู้ยืมเพื่อซื้อบ้านหรือหนี้สินจากการกู้เงินระยะยาว การจัดการหนี้สินที่ดีจะช่วยลดภาระทางการเงินและเพิ่มความมั่นคงในการบริหารการเงินส่วนบุคคล 2.3 ส่วนของเจ้าของ Owner S Equity ส่วนของเจ้าของ Equity คือสัดส่วนของทรัพย์สินที่บุคคลเป็นเจ้าของหลังจากหักหนี้สินทั้งหมดออกไปแล้วการมีส่วนของเจ้าของที่สูงแสดงถึงความมั่นคงทางการเงินที่ดี ซึ่งบุคคลสามารถใช้ในการลงทุนหรือสร้างฐานะทางการเงินที่มั่นคง 3. การจัดทำงบรายได้และค่าใช้จ่าย งบรายได้และค่าใช้จ่าย Income and Expense Statement เป็นการแสดงผลของรายได้ที่ได้รับและค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลา โดยจะช่วยให้สามารถประเมินความสามารถในการสร้างรายได้และการควบคุมค่าใช้จ่ายของบุคคลได้ 3.1 รายได้ Income รายได้สามารถมาจากหลายแหล่งเช่นรายได้จากการทำงาน เงินเดือน ค่าจ้าง โบนัส รายได้จากการลงทุน ดอกเบี้ย เงินปันผล หรือรายได้จากการประกอบธุรกิจส่วนตัวการทำรายงานรายได้ช่วยให้บุคคลเห็นภาพรวมของรายได้ที่เข้ามาในแต่ละเดือน ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการวางแผนการใช้จ่ายและการออมได้ 3.2 ค่าใช้จ่าย Expenses ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ของบุคคลประกอบด้วยค่าใช้จ่ายที่จำเป็นเช่นค่าอาหาร ค่าที่อยู่อาศัย ค่าการศึกษาหรือค่าเดินทางนอกจากนี้ยังมีค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเช่นค่าใช้จ่ายในการบันเทิงหรือการซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยการจัดทำงบค่าใช้จ่ายช่วยให้บุคคลสามารถควบคุมการใช้เงินให้เป็นไปตามงบประมาณที่ตั้งไว้และช่วยลดการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น 4. การวิเคราะห์ความมั่นคงทางการเงินของบุคคล การวิเคราะห์ความมั่นคงทางการเงินเป็นการประเมินสถานะทางการเงินของบุคคล โดยการใช้ตัวชี้วัดที่สำคัญเช่นอัตราส่วนสภาพคล่อง อัตราส่วนการออม อัตราส่วนความสามารถในการก่อหนี้และอัตราส่วนความมั่นคงทางการเงินตัวชี้วัดเหล่านี้ช่วยให้บุคคลสามารถตรวจสอบว่าการบริหารการเงินของตนเองมีความสมดุลและสามารถรับมือกับความเสี่ยงทางการเงินได้หรือไม่ 4.1 อัตราส่วนสภาพคล่อง Liquidity Ratio อัตราส่วนสภาพคล่องใช้ในการวัดความสามารถในการชำระหนี้สินระยะสั้นโดยการเปรียบเทียบสินทรัพย์หมุนเวียนกับหนี้สินหมุนเวียนหากอัตราส่วนนี้สูงแสดงว่าบุคคลมีความสามารถในการชำระหนี้สินในระยะสั้นได้ดี 4.2 อัตราส่วนการออม Saving Ratio อัตราส่วนการออมวัดความสามารถในการออมเงินจากรายได้หลังหักภาษียิ่งอัตราส่วนนี้สูงยิ่งแสดงถึงการมีระเบียบวินัยในการออมและสามารถสร้างฐานะทางการเงินที่มั่นคงได้ในอนาคต 4.3 อัตราส่วนความสามารถในการก่อหนี้ Debt Ratio อัตราส่วนนี้ใช้ในการวัดสัดส่วนของหนี้สินที่บุคคลมีเทียบกับสินทรัพย์ทั้งหมด หากอัตราส่วนนี้ต่ำแสดงว่าบุคคลมีหนี้สินน้อย และสามารถจัดการการเงินได้ดี 5. การแก้ปัญหาส่วนเกินหรือส่วนขาด การประเมินผลจากงบรายได้และค่าใช้จ่ายจะช่วยให้บุคคลเห็นถึงส่วนเกินหรือส่วนขาดของเงินสด หากรายจ่ายสูงกว่ารายได้แสดงว่าบุคคลมีเงินสดขาดมือ ซึ่งจะต้องหาวิธีแก้ไขโดยการออมเงินหรือขายทรัพย์สินที่ไม่จำเป็นเพื่อเติมเต็มช่องว่างดังกล่าวการจัดการที่ดีจะช่วยให้สามารถเพิ่มสินทรัพย์และลดหนี้สินได้ในระยะยาว หวังว่าผู้เรียนจะสามารถเข้าใจและทบทวนความรู้ ในประเด็นสำคัญของบทนี้มากยิ่งขึ้น ขอบคุณค่ะ